Say hi จ้ะ วันนี้เดียนมาแจกทริคการแกะกุ้ง ล้างกุ้ง แล้วก็เก็บกุ้งค่ะ พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย โดยเราจะเริ่มจากการแกะกุ้งกันก่อนค่ะ ใช้กรรไกรอเนกประสงค์ตัดหัวกุ้งออก จากนั้นตัดผ่านหลังตัวกุ้ง ตัดแนวยาวของตัวกุ้งได้เลยค่ะ ให้ถึงข้อสุดท้ายของหาง จากนั้นค่อยๆแกะเปลือกของกุ้งออกค่ะ ดึงทั้งขาและเปลือกของกุ้งออกได้เลยนะ แล้วก็ดึงเส้นดำที่อยู่ข้างหลังกุ้งออกค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกุ้งของเราหมดเกลี้ยงเลยนะคะ เดียนชอบทำเมนูกุ้งให้ลูกๆทานค่ะ เพราะว่ามันมีความเด้งแล้วก็ความกรุบ จากนั้นเรามาเริ่มล้างกุ้งกันค่ะ นำกุ้งที่แกะแล้วใส่ลงในชามผสม ตามด้วยเกลือ แล้วก็ขยำให้เกลือเนี่ยคลุกทั่วตัวกุ้งเลยนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่า แล้วก็ขยำสักพักน้ำจะเริ่มขุ่นค่ะ เนื่องจากเป็นสิ่งสกปรกที่ติดมากับกุ้งนั่นเอง เทน้ำที่ล้างออกให้หมดค่ะ ต่อมาตามด้วยแป้งมัน ขยำให้แป้งมันทั่วกุ้งในชามผสมของเราเลยค่ะ แป้งมันเนี่ยจะช่วยดูดซับกลิ่นคาว และก็เมือกคาวของกุ้งออกมาได้ดีมาก นวดเบาๆแล้วเติมน้ำเปล่า ขยำอีกรอบ ล้างด้วยน้ำสะอาดจนใสเลยนะ เทน้ำที่ล้างออกให้หมดค่ะ ปิดท้ายด้วยการล้างด้วยโซดา การแช่กุ้งด้วยน้ำโซดาเย็นๆสักครู่เนี่ยจะทำให้เนื้อกุ้งใสกรอบฟู สดน่าทานค่ะ แช่ไว้ประมาณสัก10 นาทีก็เพียงพอแล้วนะ เสร็จแล้วก็แพ็คใส่ถุงพลาสติกกันค่ะ เพื่อเก็บไว้ทำอาหาร แบ่งใส่ถุงได้ตามใจเลยนะคะทุกคน 1 ถุงต่อ 1 มื้อ หรือจะเป็น 1 ถุงต่อ 1 เมนูก็ได้ตามใจเลยนะแม่ แพ็คให้เรียบร้อยแล้วก็พับถุงลง นำแช่ช่องฟรีซเพื่อให้เก็บได้นาน 1-2 เดือนเลยนะคะทุกคน อย่าลืมแชร์ทริคของเดียนแล้วก็ทำตามกันนะคะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ